สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี วันนี้ปลดล็อกจุดที่ 2 ก็คือฝูงปลาและไอทะเลสำหรับกิจกรรมน้ำวนแข่งขันความเร็วปะทะคลื่น ของเมื่อวานน่ะจะอยู่ข้างบนตรงนี้มันชื่อว่าวงล้อมแห่งคลื่น ใครยังไม่ได้เล่นก็กลับไปเล่นได้ แล้วก็วันนี้เป็นฝูงปลาไอทะเลจะอยู่ล่างๆขวาหน่อย ผมมาสังเกตดูว่ามันจะมีไอระเหยเนี่ยเป็นเส้นๆ มันบ่งบอกถึงทิศทางที่จะไป จุดเริ่มต้นคือนาฬิกาทรายใช่ไหม แต่ไอเส้นเนี่ยมันจะบอกว่าไปทางไหน มันวิ่งไปทางนู้นแสดงว่ามันจะเริ่มไปทางนู้น ก็ให้เราหันเรือไปทางนู้นก่อน มันจะสะดวกต่อการเริ่ม พุ่มเว้ยเบี้ยว ยิงป้อมนี้ไม่รู้ว่าได้อะไร ไอ Wave Splitter Insignia ก็คือเหรียญใหญ่ๆ เฮ้ย เตรียมตัวโดด พุ่ม ครบแล้ว 13 เหรียญ ไม่ยาก ไม่ยาก แค่เก็บเหรียญไอเหรียญใหญ่ๆให้ครบแค่นั้นเองเนี่ย ไอเหรียญ Wave Splitter อะไรสักอย่าง อย่าลืมเข้าไปกดรับรางวัลนะ กดรับได้ทั้ง 3 เหรียญเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ